สวัสดีครับเซนเซแปะนะครับจาก Beyond Training นะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่หลักสูตรกระดาษหนึ่งใบเข้าใจประเด็นหรือว่า Master of One Page Summary นะครับ อยากจะชื่นชมทุกท่านจริงๆนะครับว่าแบบว่าเออปกติเราก็ทำงานกันอยู่ในหน่วยงานอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราก็มีมีเวลามีอันนี้เป็นของเราแต่ว่าเราก็เลือกที่จะมาเรียนรู้แล้วก็มาแบ่งปันร่วมกันนะครับสำหรับผมก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะฮะอยู่ด้วยกันในหลักสูตรนี้นะครับสิ่งที่ผมจะ commit ให้กับทุกท่านนะครับก็จะมี สาม อย่างนะครับสามอย่าง อย่างแรกก็คือรู้จักนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยว่าการสรุปทุกอย่างให้อยู่ในกระดาษหนึ่งใบหรือว่าบางทีเขาก็เรียกกันว่า เอ สาม report เนี้ยมันคืออะไรนะครับเราก็จะได้รู้จักมันสองนะครับก็คือเข้าใจนะครับเข้าใจเข้าใจในที่นี้มันไม่ใช่การที่แบบว่าเอาอะไรก็ได้ครับยัดใส่เข้าไปในกระดาษเนาะมันไม่ใช่อย่างนั้นมันจะมีหลักการมี step มีขั้นตอนของมันนะครับอันนี้เราจะเรียกว่าเข้าใจให้เข้าใจไปถึงแก่นเลยจะได้ทำได้และสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือได้ไอเดียเพื่อเอาไปใช้เป็นนะครับในหลักสูตรนี้นะครับที่เราจะพบกันเราจะมีตัวอย่างนะครับแล้วก็มีวิธีคิดนะครับแล้วก็มีไอเดียนะครับที่ทุกท่านจะสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับผมซึ่งผมอยากจะเล่าอย่างนี้ก่อนก็คือว่าหลายๆคนอาจจะเคยมีประสบการณ์แบบเดียวกับผมนะว่า ทำสรุปทำเอกสารแล้วฟุ้งใช้เวลานานหัวหน้าไม่แอปพรูฟสักทีนะครับผมเมื่อตอนแรกๆเลยตอนสมัยที่ผมทำงานเนาะจริงๆผมเป็นวิศวกรนะครับอยู่ในหน่วยงานของบริษัทบริษัทหนึ่งเนาะบริษัทบริษัทนี้อ่ะเล่าให้ฟังเลยแล้วกันเนาะบริษัทโตโยต้านะครับเป็นวิศวกรจบใหม่แล้วก็เข้าที่บริษัทโตโยต้าเลยนะครับปัจจุบันก็เขียนหนังสือเกี่ยวกับโตโยต้าด้วย ผมมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าผมไม่เคยมีหัวหน้าเป็นคนไทยเลยตลอดชีวิตการทำงานของผมสิบสองปีก่อนจะมาเป็นวิทยากรเนี่ยผมทำงานให้กับคนญี่ปุ่นหมดเลยนะครับหัวหน้าคนญี่ปุ่นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผมก็ เขาเรียกอะไรดีไม่ค่อยพยายามจะสื่อสารกับหัวหน้าชาวญี่ปุ่นมากนะเพราะว่าเราก็พอทราบกันดีนะวิศวกรก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนักคนญี่ปุ่นนะครับยิ่งใช้ภาษาอังกฤษน้อยกว่าเราด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารระหว่างผมกับเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาเราได้ mission ในงานมาเนี่ย <coughs> วันจันทร์เราจะได้ mission มาว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างวันอังคารผมจะวางแผนวันพุธผมคุยกับช่างเทคนิค ทำการทดสอบนะครับวันพฤหัสก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับทำ analysis อะไรก็ว่าไปแล้ววันศุกร์ผมก็จะนั่งใช้เวลานะครับทำรายงานส่งให้เขาตอนสามโมงภาพที่ผมฝันไว้ก็คือว่าผมตั้งใจว่าผมส่งตอนสามโมงเสร็จปั๊บ ภายในห้าโมงเนี่ยหัวหน้าเขาจะเดินกลับมาพร้อมกับเอกสารที่ได้รับการอนุมัติแล้วครับแต่ชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คือหัวหน้าก็เดินมาเนาะแต่หัวหน้าเนี่ยเขาเดินมาพร้อมกับพูดคำว่าจำได้ถึงทุกวันนี้เลยครับขอบคุณนะแต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ ซึ่งสำหรับเด็กจบใหม่เนี่ยมันเป็นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงเลยนะเพราะว่าผมมาเองอ่ะโดนแก้เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวสีแดงเต็มหน้าจอครับสิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมต้องเดินไปที่ห้องสมุดเนาะแล้วผมก็ไปเปิด dictionary มาแล้วก็มานั่งแกะโค้ดทีละตัวเพราะสมัยนั้นนะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วไม่มี Google Translate ครับเป็นเรื่องที่ลำบากมากและบริษัทญี่ปุ่นก็มี character อย่างหนึ่งเขาเรียก getting done ability ก็คือว่าคุณรับงานมาแล้วไม่ว่ายังไงก็ตามคุณต้องส่งให้ทันตาม deadline ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำเลยก็คือผมเป็นคนที่ต้องมาทำงานเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์บ่อยมากนะครับ มีหนึ่งวันนะครับที่เปลี่ยนชีวิตผมให้ผมมายืนอยู่จุดนี้แล้วก็มาแบ่งปันกับทุกท่านในหลักสูตรนี้ก็คือวันอาทิตย์นะครับเช้าวันหนึ่งของวันอาทิตย์แปดโมงที่บริษัทเขาก็จะมีเพลงเคารพธงชาติเปิดเป็นออโต้นะครับผมก็จำได้ว่าผมก็ยืนขึ้นเคารพธงชาติ ทั้งฟลอร์ของผมเลยเนี่ยมีพนักงานประมาณสามร้อยคนนะครับสามร้อยคน ทั้งฟลอร์ไม่มีใครมาเลยมีผมคนเดียวนะครับแล้วไฟเนี่ยมันก็ส่องลงมาที่สปอตไลท์เนี่ยมันเหมือนกับผมคนเดียวที่ผมยืนอยู่สว่างที่เหลือมืดหมดเลยนะครับ เขาบอกว่ามันคนเราเวลาเกิดการตระหนักอะไรบางอย่างมันจะทำให้เราเกิดคำถามดีๆกับชีวิตครับณจุดนั้นนะผมเพิ่งเริ่มถามตัวเองว่าเฮ้ยคนที่เขาทำงานสำเร็จที่เขาไม่ต้องมาวันเสาร์อาทิตย์เขาทำงานกันยังไงช่วงปีแรกของผมเนี่ยผมสนใจแค่ว่าถ้าทำงานไม่เสร็จทำยังไงให้เสร็จพยายามไม่พอพยายามให้มากพอแต่ผมไม่เคยตั้งคำถามดีๆพวกนี้ให้กับตัวเองเลยนะครับพอผมตั้งคำถามแบบนี้ได้ผมก็เริ่มมองหาตัวอย่างที่ดีนะครับว่าเอ๊ะแล้วหัวหน้าเราเนี่ยเขาดูน้องในทีมกี่คนคนไหนที่หัวหน้าเขาแอปพูบ่อยง่ายๆบ้างนะครับผมก็ไปเจออยู่หนึ่งท่านที่เป็นหัวหน้าเป็นพี่ของผมนะเป็นรุ่นพี่ของผมเข้างานพร้อมกันแต่พี่ท่านจบญี่ปุ่นมาเนาะตอนแรกผมก็เข้าใจว่า สงสัยจะเป็นเพราะเขาพูดภาษาญี่ปุ่นได้เขาสื่อสารกับหัวหน้าได้หัวหน้าก็เลยแอปพูให้อนุมัติให้โดยง่ายหรือเปล่าผมไม่เคย ผมคิดเข้าข้างตัวเองตลอดว่าวิชาการหรือหลักการของเรามันคงไม่ได้ต่างกันมากหรอกเรียนวิศวกรมาเหมือนกันเนาะ แต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับหลังจากที่ผมไปเอาเอกสารของพี่ท่านมาดูแล้วผมก็รู้เลยว่าเหตุผลที่หัวหน้าเขาไม่อนุมัติให้ผมแล้วทำให้ผมต้องมาทำงานเสาร์อาทิตย์เพราะว่าผมสรุปไม่เป็นครับ ความแตกต่างระหว่างสรุปเป็นกับสรุปไม่เป็นเนี่ยมันมันมันมีเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วผมก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อเนี่ยคือขุมทรัพย์ที่ดีมากๆเลยที่เราจะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเนี่ยเราต้องมาทำงานเสาร์อาทิตย์ตลอดเราคงไม่มีโอกาสได้กลับบ้านต่างจังหวัดไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปดูหนังซึ่งนี่คงไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการถูกต้องไหมครับถ้าหลายๆท่านที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับผมผมอยากจะบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าผมจะเอาความรู้เนาะที่ผมได้เรียนรู้มาจากตรงนั้นเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าตอนปีแรกผมผมได้ความรู้พวกนี้นะครับผมเปลี่ยนตัวเองจากวิศวกรที่ผลิต report หรือว่ารายงานเนี่ยได้เป็นแบบบ๊วยๆของแผนกเลยนะเปลี่ยนตัวเองขึ้นไปเป็น top three ของแผนกตลอดทำตัวเองให้มีโอกาสได้ไปผู้ใหญ่ให้โอกาสนะครับได้ไปที่ญี่ปุ่นสองปีกลับมาปีที่แปดได้เป็นเทรนเนอร์ของบริษัทนะครับจาก สองพัน กว่าคนมีสามสิบท่านที่ได้เป็นวิทยากรปีถัดมาหลังจากที่ได้เป็นวิทยากรในบริษัทด้วยนะครับผมก็ได้รับเกียรติให้เป็น the best trainer ขององค์กรเลยนะครับท่ามกลางสุดยอดวิทยากรที่มีอยู่ในในในบริษัทเลยนะฮะผมเองผมอยู่กับกระดาษหนึ่งใบเนี่ยครับการสรุปทุกอย่างมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ใบไม่ว่าจะทำเองตรวจให้น้องในฐานะที่เป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็ตรวจในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรใหญ่ๆตามที่ที่ต่างๆเนาะเนี่ยอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นรูปอันนี้ก็คือบริษัทที่เราไปแบ่งปันมานะครับแล้วก็อยู่กับมันมามากกว่า สองหมื่น ชั่วโมงนะผมทำงาน สิบสอง ปีเนี่ยคือทุกวันในการทำงานของผมผมอยู่กับบริษัทอยู่กับกระดาษหนึ่งใบมามากกว่า สองหมื่น ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าไอ้ความรู้ที่ผมมีเนี่ยมันน่าจะเกิดประโยชน์กับทุกคนนะครับช่วยให้ท่านเนี่ยสามารถประหยัดเวลาทำงานได้อย่างน้อยเนี่ยผมว่าเร็วขึ้นสามเท่าแน่นอนอันนี้ผมกล้าการันตีในหลักสูตรนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลครับคุณไม่ต้องใช้เวลาหนึ่งถึง สองหมื่น ชั่วโมง สิบสอง ปีนะครับผมจะย่นย่อมันลงมาให้เหลือแค่ประมาณไม่เกินสามชั่วโมงนะหลังจากนี้ที่เราจะเจอกันอีกประมาณสักสิบ chapter ต่อไปนะครับก็ ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็เรียนรู้กันอย่างสนุกนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่อยู่ด้วยกันใน chapter นี้แล้วพบกันใน chapter ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ